มีเพื่อนๆ คอมเมนต์ขอมาว่า ขอดูต้นตะเคียนทองหน่อยได้ไหม วันนี้ผมก็เลยจะมาจัดตามคำขอของเพื่อนๆนะครับเป็นต้นตะเคียนทองเป็นจุดที่2ที่ ผมปลูกต้นไม้ในโครงการปลูกป่าล้อมนาณจุดนี้ เป็นการปลูก ต้นไม้ในโครงการปลูกป่าล้อมนาแดนฝั่งใต้ของโครงการ ฝั่งนู้น ที่มองเห็นอยู่ฝั่งนู้นคือ คันสะ นะครับแล้วก็ด้านหลังจากคันสะก็จะเป็น ต้นสักทองที่ปลูกใน คันนาทองคำนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการปลูกป่าล้อมนาที่ผมให้ ต้องบอกอย่างนี้ก็คือว่า จะได้ เห็นภาพในมุมกว้างไปด้วยนะครับจะได้อ่านโจทย์ อ่านแผนผังได้เข้าใจนะครับเบื้องหน้าก็จะเป็น ตรงกลางคันนาตรงกลางแปลงนานะครับซึ่ง เป็นจุดแรกที่ผมปลูก นะครับในปี 2563 นะครับ มาฝั่งนี้เป็นแดนฝั่งใต้นะครับผมปลูก ปีพวันที่ 31 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 นะครับ 65 66 67 68 ปีนี้ก็ 4 ปีบริบูรณ์ นะครับบริบูรณ์ 4 ปีกว่าบริบูรณ์เมื่อ 31 พฤษภาที่ผ่านมานะครับก็ สวยงามครับ ผมปลูกแล้วต้องบอกว่า ต้นตะเคียนทองเนี่ยหลงรักเลย ตรงนี้เป็นจุดที่งามที่สุดจริงๆไม่ใช่จุดที่งามที่สุดนะครับงามที่สุดคือจุดฝั่งนี้นะครับแต่ว่าฝั่งนี้ มันโดนไฟไหม้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ลดหลั่นลงมาเหลือตรงจุดนี้ นะครับตรงนี้ไปจนถึงนู่นเลยนะครับผมปลูก ริม เรียกว่าแดนฝั่งใช้แดนของแปลงนาของตัวเองนะครับแดนฝั่งใต้ของแปลงนานะครับผมถึง พูดอยู่เสมอว่า แดนฝั่งใต้นะครับก็คือจุดนี้ พามาดูใกล้ๆ ทำไมผมถึงบอกว่าผมหลงรักพี่น้องดูสิครับต้นเขา ตรงนี้ นะครับตรงนี้ เป็น จุดที่ผม ทดสอบทดลองไปด้วยในตัวก็คือว่า เดิมเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นแปลงนานะครับจะเห็นว่าคะนาอยู่ฝั่งนู้น นะครับนี่ก็เป็นคะนานะครับตรงนี้เป็นแปลงนาตรงนี้ผมก็ดันเพื่อ ขั้นระหว่าง นาจุดที่จะทำนากับจุดที่จะปลูกต้นไม้ ให้มันเกิด เขตที่จะ ชัดเจนว่า เขตนี้นะปลูกต้นไม้เขตนี้นะปลูกข้าวนะครับเพราะว่า ผม ทำโครงการปลูกป่าล้อมนาเนี่ยก็จะทำข้าวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใน ช่องหลักของผมก็จะทำเรื่องของต้นไม้กับการทำนานะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดบ้างไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่โอกาสที่ผมคิดว่าเหมาะสม นะครับวันนี้จะพามาดู โฟกัสมาที่ตะเคียนทองที่เพื่อนๆขอมา นี่คือ ตะเคียนทอง4 ปีนะครับที่ผมบอกว่าปลูกแล้วหลงไหลนะครับเพราะว่าเขาสวยมากนะครับผมไม่เคยรู้ว่าต้นตะเคียนทองเขาสวยขนาดนี้นี่ฮะเพื่อนๆครับ ตอนนี้เขาสูงได้น่าจะประมาณสัก5 เมตรได้นะครับคิดว่าน่าจะ5 เมตรณจุดนี้เองเนี่ยผมพูดบ่อยๆว่า เป็นจุดที่ บอก พี่น้องสายเขียวนะครับรุ่นหลังที่ จะปลูกต้นตะเคียนทองนะครับ หลังจากที่ผมปลูกใน ตรงเอาต้นตะเคียนทองมาลงเนี่ย ดินไม่ต้องถมนะครับเป็นดินนาล้วนๆเลยตรงนี้นะครับผมจะพิสูจน์ดูว่า มันจะทนน้ำขังได้ไหม นะครับผมพิสูจน์แล้ว ตะเคียนทองยางนานะครับนี่ก็ยางนานะครับ ตรงนี้โครงการนี้จุดนี้แดนฝั่งใต้เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยคือครั้งแรกเนี่ย ปลูก ตะเคียนทองกับยางนานะครับฝั่งริมผมจะปลูกเป็นตะเคียนทอง ตรงแถวกลางเนี่ยผมก็จะปลูกเป็นยางนา ฝั่งริมนี่ก็จะปลูกเป็นตะเคียนทองนะครับเพราะ ผมที่ปลูกอย่างนี้เพราะว่าต้นยางนาเนี่ย ที่ผมเคยเห็นมาคือต้นยางนามันจะสูงกว่าเพื่อน ดังนั้นนะผมก็เลยให้มันอยู่ตรงกลางๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนที่จะปลูกต้นตะเคียนทอง นะครับไม่ต้องถมดิน ต้นไม้ส่วนใหญ่ นะครับหลายชนิดเลยที่ปลูกจะต้องถมดินเพราะไม่อย่างนั้นถึงเวลาหน้าน้ำมาเนี่ย อาจเฉาตายได้นะครับเขาสำลักน้ำตายนะครับผมพูดอย่างนี้ไม่รู้ใช้คำ พูด ถูกหรือไม่นะครับแต่ต้นตะเคียนทอง ไม่ต้องนะครับตะเคียนทองยางนามะฮอกกานีบอกได้เลยว่า ไม่ต้องถมดินให้ เปลืองเงินเปลืองทอง นะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็จุดสังเกต นะครับตอนนี้ดินผมมีความอุดมสมบูรณ์แล้วหลังจากที่ปลูก ต้นไม้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย เป็น ไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนแล้วก็หญ้าตรงจุดนี้ก็ ไม่น่าจะเกิดแล้วนะครับปีที่ผ่านมายังมีอยู่แต่ปีนี้ น่าจะไม่มีแล้วนะครับมีก็หลอมแหลมอย่างที่เห็นนี้นะครับ เดิมทีเนี่ยหญ้าขนเนี่ยเต็มไปหมดเลยตรงนี้เนี่ยครับปีที่แล้วยังเต็มอยู่เลยเนี่ยเขายังเฉาอยู่เลย แต่พอปีนี้ ยางนากับตะเคียนทองเนี่ยเขาโตแล้ว ถือว่าโตแล้วนะครับ หายห่วงแล้ว เขาก็เลย แตกยอดแตกใบแตกกิ่งนะครับทำให้ รัศมีของร่มของเขาเนี่ย มาปกคลุมดินในบริเวณนี้ นะครับทำให้ บรรดาวัชพืชหรือหญ้าทั้งหลายเนี่ย ไม่ได้รับแสงแดดนะครับทำให้เขา เจริญเติบโตไม่ได้นะครับนี่คือธรรมชาติ จุดสังเกต นะครับดินที่ตรงไหนที่ปลูกต้นไม้นะครับมันไม่ได้ไถไม่ได้อะไรแต่ว่าทำไมดินมันนิ่มนุ่มนะครับอุดมสมบูรณ์มากดูสิครับไส้เดือนเข้ามาอยู่ เนี่ยพอเขามีพวกใบไม้ใบหญ้าพวกนี้ นะครับ ทับถมกันไว้ทับถมกันไว้เนี่ยสุดท้ายบรรดาสิ่งมีชีวิต ทั้งหลายเนี่ยเขาก็มาอาศัยอยู่นะครับ ไส้เดือนเขาก็จะมาย่อยสลายพวกนี้ด้วยนะครับ มดแมลงสิ่งมีชีวิตเล็กๆเยอะแยะเลยแล้วก็ มันก็จะเป็น เหมือนกับบ้านของสัตว์ปีกทั้งหลายนะครับเนี่ยเห็นไหม มูลของนกที่ เขามาอาศัยอยู่นะครับ ก็ การปลูกต้นไม้เพื่อนๆครับ เหมือนการทำบุญตลอดเวลา ผมไม่ได้พูดเวอร์วังอลังการเกินความเป็นจริงนะครับทำไมถึงบอกว่า ปลูกแล้วเป็นการ ทำบุญตลอดเวลานะครับตั้งแต่เราปลูก ต้นไม้เขาสังเคราะห์แสงด้วยการใช้ แสงแดดนะครับแล้วก็ดึงอากาศที่เสียมาปรุงอาหาร แล้วก็ปล่อยก๊าซ บริสุทธิ์ก็คือออกซิเจนออกมาให้พวกเราได้สูดดมอากาศ นะครับนี่คือหลักใหญ่ใจความ โดยหลักๆนะครับแล้วก็ ต้นไม้ ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนนะครับผมมาปลูกต้นไม้ผมก็พยายาม วางใจเป็นกลางว่าต้นไม้มีข้อเสียอะไรบ้าง นะครับ ผมก็ยังค้นหาไม่เจอแต่ว่า ถ้า ปลูกข้าวด้วยแบบนี้ นะครับด้านข้างเขาก็จะ อาจจะได้รับอิทธิพลนิดหนึ่ง ฝั่งนี้ข้าวที่อยู่แดนฝั่งเหนือของต้นไม้นะครับเพราะฉะนั้น เวลา คือข้าวเนี่ยเขาต้องการแสงค่อนข้างมาก นะครับดังนั้นเนี่ยพอมาปลูก แดนฝั่งอยู่ติดกับต้นไม้ฝั่งเหนือเนี่ย ก็มีแต่ร่มนะครับเห็นไหมครับเงาร่มไม้นะครับเขาก็ได้แดดน้อยดังนั้นเนี่ย ข้าวเขางามจริงแต่ว่า ผลผลิต จะได้น้อยกว่าจุดที่ได้รับแสงแดดอันนี้ข้อนี้ผมต้องยอมรับ นะครับนี่คือ ข้าวที่ปลูก ติดกับ ต้นไม้นะครับมันจะล้ม คือมันสูงสูงมาก ลงมาเนี่ยสูงท่วมหัวนะครับมันก็จะล้มนะครับ ดังนั้นเนี่ยการปลูกต้นไม้ร่วมกับการทำนานะครับตอนนี้ ต้องยอมรับตรงๆว่า อาจเป็นปัญหาบ้างแต่ไม่มากนะครับแต่ไม่มากพอยอมรับได้นะครับหลังจากที่ผมพิสูจน์แล้ว ผมคิดว่า ต้นไม้ที่อยู่ฝั่งเหนือของ ข้าวที่อยู่ฝั่งเหนือของต้นไม้เนี่ยมันจะได้ร่ม แต่ ข้าวที่อยู่ฝั่งใต้ของ ฝั่งตะวันออกฝั่งใต้ฝั่งตะวันตกของต้นไม้เนี่ย มันได้รับแสงแดดเพราะฉะนั้น มันจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากนะครับมีอยู่ด้านเดียวก็คือ ด้านเหนือของต้นไม้ที่เขาได้ร่ม เยอะเกินไปนั่นเองนะครับคลิปนี้ ผม ก็หวังว่า คงจะเป็นโจทย์ ตอบโจทย์ของเพื่อนๆที่ขอมาว่าขอดูต้น ตะเคียนทองหน่อยได้ไหมนะครับนี่คือ4 ปีนะครับโตได้ประมาณ5 เมตรนะครับ ก็ถือว่า นะครับ ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับหลังจากที่ผมปลูกแล้วเนี่ยผมมีความสุขมาก แม้แต่ตอนนี้ เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับผมก็มานา มาเดินเล่นตามต้นไม้ชื่นชมต้นไม้ ชื่นชมธรรมชาติ ชื่นชมป่านะครับ มัน เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ เป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็ยิ่งช่วงนี้มีลมมาแบบนี้นะครับเสียงลมมันมากระทบต้นไม้ใบไม้มันปลิวไหว ร่มเย็นดีมากๆเลยเพื่อนๆครับดังนั้นเนี่ยเวลา เพื่อนๆนะครับในหมู่บ้านเขาถามว่าไปทำไมนาทุกวันนะครับผม ไม่สามารถที่จะบอกเขาได้หมดนะครับว่าทำไมผมต้องมานา ในขณะที่คนอื่นเขาเกี่ยวข้าวเสร็จ ทุกอย่างจบแต่ของผมต้องมาทุกวันเลยนะครับเพราะว่าผม มีของดีอยู่ที่นานะครับดังนั้นผมก็เลยต้องมาชื่นชมเขานะครับเนื่องจากผมเริ่มต้นจาก ใจรัก นะครับทำให้ผมมีความสุขเมื่อได้ลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่คิดจะปลูกต้นไม้ นะครับผมตอนนี้ผมก็เริ่ม ชี้แนะนำได้บ้างนะครับไม่มากแต่ว่า เล่าสู่กันฟังจากประสบการณ์ว่าคนที่จะปลูกต้นไม้นะครับเริ่มต้นจากใจรักนะครับ และต้องยอมรับ ว่า มันจะมีพื้นที่สูญเสียไปบ้างในการปลูกต้นไม้นะครับอันนี้คือผมตั้งใจจะปลูกให้มันเป็นป่าเลยก็เลย มีความสูญเสียนะครับแต่ถ้าปลูกในแปลงนาไม่ต้องการให้เป็นป่าก็แค่ปลูกแค่ต้นไม้ก็คืออาจจะดันคะนาให้โตนิดนึงนะครับหรือว่าถ้าปลูกต้น ยางนาตะเคียนทองเมาส์กานีแบบนี้ก็ไม่ต้องก็ได้นะครับผมว่า ปลูกได้สบายมากนะครับ คลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้พี่น้องสายเขียวที่ คิด จะเริ่มต้นปลูกต้นไม้ นะครับและก็เป็นคำตอบให้กับเพื่อนๆที่ขอมาขอดูนะครับ ว่า ต้นไม้ที่ปลูกนั้นเป็นยังไง นะครับ เรียนรู้กันไปนะครับตอนที่ผมปลูกผมก็ไม่ได้ศึกษาอะไรมากมายแค่ใจรักก็ปลูกเลยนะครับแค่นั้นนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็นานเกินพอสมควรแล้วก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่นะครับเพื่อนๆอยากดูอะไรตรงไหนอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิป บอกกล่าวกันมานะครับถ้าผมจัดให้ได้ผมก็ยินดี นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ